Kick.
Owl Guardian Tarot สวัสดีค่ะ วันนี้เรากลับมาพบกันอีกแล้วนะคะอ่ะหลังจากห่างหายกันไปนานคิดหัวข้อไม่ออกอีกแล้วค่ะ จริงๆ คือคิดไม่ออกจริงๆหาหัวข้อไม่ได้นะ เราก็ได้ไอเดียจากเพื่อนๆนะคะ ใครอยากได้หัวข้อไหนนะ คอมเมนต์กันมาใต้คลิปได้เลยนะคะ ยินดีมากๆเลยเพราะย่าเป็นคนคิดหัวข้อไม่ค่อยออกนะคะ ช่วงนี้ไม่มีอะไรที่แบบนึกไม่ออกอะว่าจะต้องถามอะไรอะไรอย่างนี้ อยากให้เพื่อนๆในช่องช่วยกันนะคะ อ่ะโอเค วันนี้เรามาเริ่มกันในหัวข้อ ถ้าฉันหายไป ใครคนนั้นน่ะ เขาคิดยังไงบ้างนะ จะดีใจไหมเอ่ย <laughs> เรามาให้กำลังใจกันนะคะ ว่าเขาจะดีใจหรือเขาจะเสียใจ จนแบบไม่ไหวแล้วอ่ะ ฉันต้องตามเธอมาอะไรอย่างนี้นะคะ เหมาะสำหรับคนที่มีประเด็นกันอยู่นะคะ ไม่ว่าจะในสถานะไหนก็ตาม อย่าเป็นกำลังใจให้สำหรับทุกคลิปนะคะ ช่องนี้ก่อนอื่นคำเตือนคือใส่จริตในการพูดนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยทำใจกันไว้นิดนึงนะคะ over acting เยอะมากเนาะ และทีนี้นะคะ อยากให้เพื่อนๆนะคะ ช่วยคอมเมนต์กันด้วยความสุภาพนะคะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ subscribe กันด้วย แต่ถ้าไม่ชอบไม่ใช่ skip ข้ามกันไปเลยนะคะ ยินดีสำหรับเพื่อนๆทุกท่าน แล้วก็เป็นกำลังใจให้สำหรับทุกคนนะคะ เรามาเริ่มกันที่ตัวเลือกกองที่หนึ่งค่ะ ตัวเลือกกองที่สองนะคะ และตัวเลือกกองที่สามค่ะ เลือกเลยโอเคค่ะ เรามาเริ่มกันที่ตัวเลือกกองที่หนึ่งนะจ๊ะ จุ๊บ น้องอาวการเดียนของเรา อ่า โอเคค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เรามาเริ่ม เปิดในฝั่งของคุณก่อนนะ พลังงานเป็นยังไง ใช่หรือไม่ใช่ อะไรอย่างนี้ ถ้าไม่ใช่ก็ skip ข้ามกันไปเลยเนาะ ปกติเราจะไม่ค่อยได้เปิดพลังงานเท่าไหร่ เพราะว่าคิดว่าสถานการณ์ตรงเลือกมาก็คือใช่เลย อะไรอย่างนี้นะคะ อ้าว ไม่ได้มีประเด็นแล้วมาดูกันทำไม <laughs> รักล่ะค่ะ The Magician The Lover นะคะ ในสถานการณ์เนี้ย คนหนึ่งยังรัก อีกคนหนึ่งเล่นแร่แปรธาตุสักนิดหนึ่ง เป็น Alchemy of Soul ล่ะคะอ่า เราต้องเป็นนักเล่นแร่แปรธาตุเนาะ ยังติดเล่นติดสนุกกันอยู่นะคะ ในฝั่งของเขาก็เลยทำให้รู้สึกว่าความรักที่ฉันมีให้เนี่ย ในฝั่งหนูนะคะ เขาเหมือนไม่ได้รับหรือ เออ เขาเหมือนรับแล้ว แต่เขาไม่ได้ตอบกลับในความรักครั้งนี้ มันเลยทำให้คุณรู้สึกว่า เฮ้ย ฉันควรจะหายไปดีหรือเปล่า เพราะว่าฝั่งคุณรักมากกว่าฝั่งเขา แต่จริงๆอ่ะ จากที่ย่ามองนะ เขาก็รักนะ เพียงแต่ให้ไม่ได้ตามที่คุณคาดหวังนะคะ ทีนี้เรามาดูกันค่ะว่า ถ้าคุณหายไป เขาจะรู้สึกยังไงนะคะ Seven of Pentacles ค่ะ Ten of Pentacles ค่ะ เอาเธอคะ <laughs> รักนะ อือฮึ Ten of Wands และไพ่ใบสุดท้ายนะคะสำหรับความรู้สึกนึกคิดของเขาเนาะ Ace of Pentacles นะคะ โอ้โห สุดๆ คือทุกวันนี้ค่ะ ที่เขาไม่ค่อยได้สนใจหรือใส่ใจอะไรคุณ หรือตอบรับความรักที่คุณส่งไปให้อะนะ มันเป็นเพราะว่าเขากำลัง มุมานะตั้งใจทำงานหาเงินอยู่นะคะ แล้วบางทีเนี่ย ในความรู้สึกที่เขากำลังทำอ่ะ คือเขาทำงานจนบางทีอ่ะเขาก็ละเลยความใส่ใจให้คุณ ตอนนี้เขากำลังแบกความรู้สึกในหลาย ๆ เรื่องไว้ เขาก็รู้ว่าคุณรักเขา แล้วเขาเขาก็รักคุณมากๆนะ เพราะเขามองว่าคุณคือครอบครัว คนที่จะเลือกเดินชีวิตไปในอนาคตข้างหน้า หรือคนในครอบครัวในอนาคตนะคะ ทีเนี้ยยายอยากให้คุณน่ะลองใจเย็นๆ แล้วลองดูนะคะ อย่าไปเล่น mind game อะไรเยอะนะ เพราะว่ามันไม่เหมาะกับคู่ของคุณเลยสำหรับคุณกองที่หนึ่งนะ มันจะยิ่งทำให้คุณรู้สึกแย่ ถ้า feedback กลับมาแล้วไม่ดี เพราะตาคนนี้โคตรซืนน่ะ คือ รักอะแต่ พูดไม่เก่ง พูดไม่เป็นอะไรอย่างเงี้ย เออ แล้วทีเนี้ยถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณหายไป เขารู้สึกว่า คือคู่ชีวิตอะค่ะ คนที่จะจะจะดำเนินชีวิตด้วยหายไปนะ เขาจะตามหาคุณ เขาจะกลับมาง้อนะคะ แล้วก็นึกถึงวันเก่าๆ จริงๆอะตอนที่คุณหายไปเขาแทบไม่รู้ด้วยซ้ำว่าคุณหาย เขาเข้าใจแค่ว่าเออคุณคงงอนนะคะ เพราะหนุ่มซืนคนนี้นะ ไม่พูดก็ไม่รู้ คุณเงียบ คุณมานั่งนึกว่าเขาต้องรู้นะว่าฉันงอนเขา ฉันจะเงียบ ฉันจะโกรธ ฉันจะโมโห ไม่รู้หรอกค่ะ คุณกองที่หนึ่งนะคะ จะต้องเป็นคนที่โกรธเองหายเองนะคะ เพราะคุณจะต้องเป็นนักเลงให้พอ <laughs> เพราะตอนนี้ไม่เคยรู้เลยค่ะ โคตรซื่อบื้อ เออ ไม่รู้หรอกว่าคุณโกรธ นอกจากจะแบบว่า ทำไมพูดน้อยลงอ่ะ เป็นอะไร โกรธหรอ ถึงค่อยมาถามอ่ะ คือความรู้สึกคือกว่าจะรู้นี่คือแบบ คุณน่าจะหายงอนไปสักสามวันแล้ว ถึงมาถามว่า เอ้ย เป็นอะไรอ่ะวันนั้นทำไมเงียบอะไรอย่างงี้ เหนื่อยหรออะไร เพิ่งรู้นะ ความใส่ใจหรือการแสดงออกของเขาอะค่ะ มันจะไม่เหมือนของคุณ เพราะเขาอะค่ะ ตั้งหน้าตั้งตาทำมาหากินเนาะ แล้วก็สนใจคุณนั่นแหละ แต่มันไม่ได้หวานได้ดังใจคุณไงคะ เพราะฝั่งคุณขึ้น The Lover เนาะ ฉะนั้นเนี่ย สำหรับคุณกองนี้นะคะ ถ้าคุณหายไปยังไงเขาก็ตามหาจ้ะ เพราะหนุ่มซืนคนเนี้ย เพราะว่าเขามองว่าในอนาคตข้างหน้า ก็อยากเดินหน้าไปกับคุณ เพราะว่าคุณน่ะคือคนที่เขารัก คือคนที่เขาเลือก คือคนที่เขาหวังว่าจะเป็นครอบครัวไปด้วยกันนะคะ ถึงตอนนี้เขาจะแบกความรู้สึกในหลาย ๆ เรื่องแล้วเขาไม่ได้พูดเนี่ย เพราะเขาอะมีความรู้สึกว่าเขาอะคือ ผู้ชายเว้ย หัวหน้าครอบครัวเว้ย อะไรอย่างเงี้ย เออ คือฉันต้องเข้มแข็งให้ได้อะ ฉันจะต้องดูแลเธอให้ได้ ฉันอยากดูแลเธอ นะคะ เพราะออกทั้ง Ten of Pentacles Four of Wands โอ้ ทุกอย่างค่ะ เขาเป็นคนที่แบบว่ามันไม่ได้ถึงนักเล่นแร่แปรธาตุหรอก แต่เขาเป็นคนแฮปปี้สนุกสนาน แล้วก็การแสดงออกในเรื่องความรักเนี่ยโคตรไม่เก่งเลย ซืนสุดๆ ซืนคือซื่อบื้อ คือสำหรับย่าย่ามองว่าเขาซื่อบื้อเลยนะ คือแสดงออกไม่เป็น แสดงออกไม่เก่ง แต่จริงๆก็ อ้าว ก็รักอะ ก็รักแล้วไงอะ ฉันก็อยากดูแลเธอปะล่ะ ฉันก็ทำงานเพื่อที่จะมาดูแลเธอไง แต่ในทางกลับกันนะคุณเจ้าชะตาค่ะ สำหรับกองกอง <laughs> มีใครยังพูด สำหรับเจ้าชะตากองที่หนึ่งเนี่ย คุณหวังให้เขาแสดงออกแบบ แต่เองเป็นไงบ้างรักจังเลยอะไรอย่างเงี้ย ไม่มี เดินมากอด skinship ไม่ค่อยมี มีแต่คุณเริ่มก่อน เพราะฉะนั้นเนี่ยพ่อหนุ่มซืนคนนี้เขาไม่ค่อยรู้หรอกค่ะ เออ ถ้าคุณยังรักเขายังมีใจให้เขาย่ามองว่า ไม่ต้องเล่นไมค์เกมเยอะนะคะ รักกันให้มากๆนะ ก็เป็นกำลังใจให้นะคะสำหรับคุณกองที่หนึ่ง ไม่ได้มีปัญหาหรืออะไรใดๆทั้งสิ้น เพียงแต่ว่าความรู้สึกที่เขาแสดงออกมา มันทำให้คุณรู้สึกว่า ฉันให้มากพอแล้วอ่ะ ฉันเหนื่อย ฉันอยากถอย ฉันอยากรู้จังถ้าฉันหายไปแล้วเธอจะเป็นยังไง อ่ะ กว่าจะรู้เรื่องอะค่ะ อืม ถ้าเป็นภาษาเหนือ เปิ้ลบอกว่ากว่าจะฮู้เรื่องน้ำปิงปอแห้งเจ้าอะ เออ ก็คือกว่าจะรู้เรื่องก็น้ำแห้งไปหมดแล้ว ไอ้ที่เราโกรธๆร้องห้องร้องไห้ไป ถ้าเราไม่ได้แสดงให้เขาเห็น เขาก็ไม่รู้ค่ะ เออ ซืนไปไหน ไม่เข้าใจเหมือนกัน <laughs> โอเคค่ะ เป็นกำลังใจให้สำหรับคุณกองที่หนึ่งนะคะ วันนี้ไม่ได้เปิดไพ่คำแนะนำนะ เราไปต่อกันเลย รักค่ะ จุบุจุบุ บ๊ายบาย โอเคค่ะ เรามาต่อกันที่กองที่สองนะคะ กองที่สองนะ ย่าขอล้างไพ่หลังกล้องนะคะ เรามาเริ่มกับคุณกองที่สองกันในหัวข้อ ถ้าฉันหายไป อ่า ถ้าฉันหายไป เขาคนนั้นจะเป็นยังไง จะตามหาเราหรือเปล่าเนี่ย เออ ประมาณนี้ จะรู้สึกไหม อะไรอย่างนี้ คนกองที่หนึ่งก็แฮปปี้ดีด้านะ ตามหา แต่กว่าจะรู้เรื่อง เออ น้ำปิงโปเฮงเจ้า <laughs> ก็พอเข้าใจเหมือนกัน อีอีเนาะ เจ้า <laughs> โอเคค่ะ นะ ช่องนี้จะพูดไปเรื่อยนิดนึงทำใจนะคะ โอเค Ace of Cups ค่ะ สถานการณ์ของคุณกับเขาก่อนนะคะ Ten of Cups ค่ะ เอาเฮ้ย มาดูเล่นนี่คืออยากลอง <laughs> ว่ามันจะเป็นยังไงต่างคนต่างรักกันนะคะ เธอจ๋า เธอรักกันมากเลยนะ เออ ดูทำไม เราไม่คุยได้ไหมอะ สถานการณ์ของคุณและเขานะคะ คนหนึ่งยื่นให้ อีกคนหนึ่งรับกลับมา อ่ะ อาจจะมีบ้าง พูดน้อย พูด ไม่เท่าไหร่อ่ะ เออ แล้วแบบคุณยื่นให้จริงๆอ่ะ ถ้าพูดถึงอ่ะ ฝั่งคุณยื่นให้น้อยกว่าฝั่งเขาอีกนะ เพราะฝั่งเขามองคุณเป็นครอบครัวแล้ว แต่ฝั่งตัวคุณเองอะค่ะ รู้สึกว่าคุณยังไม่พร้อม อืม รักเขาแหละ แต่คุณยังไม่พร้อมที่จะ ให้สถานะที่จะแบบว่า ย่ามองว่าสถานะตอนนี้มันเป็นคนคุยนะ สำหรับคนกองที่สองเป็นคนคุยหนักกว่านะคะ ฝั่งนู้นน่ะต้องการการเป็นครอบเป็นครัวแล้ว อยากมี คืออยากเป็นแฟน อยากมาอยู่ด้วยกันแล้วอะเออ อยากสร้างฐานะสร้างครอบครัวไปด้วยกันละ แต่ฝั่งคุณอะ อยากแย่อยากยันนะคะ ยังไม่พร้อม อืม ทีเนี้ยมันก็เลยมีความรู้สึกว่าถ้าคุณหายไปแล้วเขาจะรู้สึกยังไง รู้สึกแน่ๆแหละ ออกมาตอนนี้คือรู้สึกละ ตามหาแน่ๆ อ่ะ Six of Cups ค่ะ ต่อไปนะ Two of Cups ค่ะ เฮ้ยไพ่แม่งดีอ่ะ อุ๊ย ขอโทษค่ะ Ten of Swords โอ้โห ร้องห่มร้องไห้เลยนะ ฝั่งนู้นเศร้าโศกเสียใจนะคะ แอล จี บี ที คิว ดูได้หมดเลยนะ สลับกันนะ แต่เพราะว่าคนอ่านไพ่นะคะ เป็นผู้หญิงเนาะ ก็เลยแสดงฉันกับเธอ เขาอะไรอย่างเงี้ยตัวเองนะคะ Two of Wands ทีนี้สำหรับคนกองนี้ด้วยความที่ต่างคนต่างรักกันมาก อ่า แต่ด้วยความที่เจ้าชะตาเองยังไม่พร้อมที่จะ รับน้ำใจของเขาที่จะเป็นแบบครอบครัวเป็นแฟนคบกันในสถานะที่ขยับไปเนาะจากตอนนี้เป็นคนคุยคุณรู้สึกว่าเฮ้ยมันจะมั่นคงพอเหรอเขาจะดูแลเราได้เหรอเราจะดูแลเขาได้หรือเปล่าอย่างเงี้ยนะคะแต่จริงๆแล้วต่างคนต่างรักกันนะ ย่ามองว่าจะเป็นคุณซะเองมากกว่านะคะถ้าเมื่อไหร่ที่คุณหายไปคุณก็จะกลับเข้าไปหาเขาเพราะเขายังแสดงความประสงค์ของตัวเองนะคะเสมอว่าเธอหายไปไหนเป็นอะไรครับนู่นนี่นั่นอย่างนั้นอย่างนี้แล้วก็ที่สำคัญคนกองนี้ขี้หึงนะคะ เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณหายไปหรือคุณไปมีคนอื่นจะหึงจะหวงแบบ เฮ้ยอะไรวะคุยกับใครอะ ทำไมอะอะไรอย่างเงี้ยทีเนี้ยพอเขาหึงอะเขาจะเครียดเขาจะร้องไห้เขามีความรู้สึกไงว่าแบบเฮ้ยฉันรักเธอเธอก็รักฉันแล้วทำไมเธอทำแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยทำไมถึงมีผู้ชายมาคุยกับเธออะอะไรอย่างเงี้ย เออทำไมอะทำไมแบบเธอไปง้อเขาหรอเธอสนใจเขาด้วยหรอไม่ได้สนใจฉันใช่ไหมฉันไม่มีค่าพอสำหรับเธอใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ยอืมจริงๆเขาพร้อมให้สถานะเขาเครียดเขาร้องไห้คนเดียวซึ่งตัวคุณ ก็รู้ ว่าเขาหึงเธอเล่นไมค์เกมกับเขาบ่อยๆมากไม่ดีนะคะเพราะว่าวันหนึ่งอะค่ะ ที่เขาแบบเสียใจมากๆอะเขาจะเริ่มเข้มแข็งมากขึ้นเรื่อยๆนะ แล้วแบบเขาอาจจะแบบ งอนแล้วก็หายไปเลย มันจะกลับกันทันทีว่าคุณจะเป็นฝ่ายที่เครียดและซีเรียสนะ เพราะมันสามารถ reverse กันได้เลยนะคะ Two of Cups Six of Cups เขารักคุณ คุณรักเขา รักทั้งคู่ และต่างคนต่างคิดถึงณวันที่แบบเริ่มรักกัน ช่วงนี้อาจจะมีในช่วงของการถดถอยกันบ้างความรู้สึก เพราะว่าเหมือนตึงๆกันบ้างเล็กน้อยนะคะ มันก็เลยทำให้รู้สึกแบบ ไอ้นี่เนาะ รู้สึกเหนื่อย และที่สำคัญคนกองนี้ตัวเจ้าชะตา ถ้าคุณเป็นผู้หญิงนะคะ สำหรับคนกองนี้นะ ถ้าคุณเป็นเจ้าชะตา อ่า เป็นผู้หญิงอยู่ในกองนี้นะคะ คุณน่าจะมีอายุมากกว่าเขา เขาน่าจะเด็กกว่านะคะ มันเลยทำให้เขารู้สึกว่า ที่คุณไม่ได้หยุดที่เขาอ่ะ เพราะเขาเด็กกว่าหรือเปล่า อืม เขาก็เลยค่อนข้างเครียดนะคะ และที่สำคัญไปกว่านี้นะ คนกองเนี้ย คนกองที่สองเนี่ยเป็นคนที่เสน่ห์แรงมากๆเลย คุณรักเขาก็จริง แต่คุณรักเขาน้อยกว่าที่เขารักคุณน่ะ อืม เพราะฉะนั้นนะคะ ก็ต่อให้คุณหายไปยังไงเขาก็ตามหา อ่ะ บทสรุปเลยละกันนะ ย่าขอดูหน่อย Nine of Swords เนี่ย Justice ขอขยายนิดนึงนะคะ ขาดใจ Seven of Pentacles อ่ะ โอเค สำหรับคนกองนี้นะคะ ไม่ว่าจะยังไงก็ตาม ย่ารู้สึกว่าคนกองนี้ค่ะ เจ้าชะตาเนี่ย รักเขาเหมือนกัน แต่รักน้อยกว่าฝั่งหนูเงี้ย แต่ถ้า ถ้า ถ้ากองนี้มาดูนะ คุณน่ะ เป็นผู้หญิง ถ้าเป็นผู้หญิงนะ เพราะมันออกมาทางนี้ เป็นผู้หญิงนะคะ ฝั่งหนูน่ะ ผู้ชายจะอายุน้อยกว่า แล้วเขามีความรู้สึกว่า เฮ้ย เขาด้อยกว่าคุณน่ะ คุณแบบโอเคกว่าเขาอะ คุณจะรักเขาได้แบบที่เขารักคุณหรือเปล่า เขารักคุณมาก เขาหลงคุณมาก เออ คุณมีเสน่ห์นะคะ มันก็เลยทำให้เขารู้สึกเริ่มไม่มั่นใจในตัวเองอะ แล้วเขาก็หึงแบบ ขั้นสุดเลยอะ ทีนี้มันก็เลยทำให้คุณรู้สึกบางทีอึดอัดเนาะ ก็ลองคุยกับเขาดูค่ะว่า เฮ้ย ความอึดอัดของคุณมันเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย แต่บางทีเขาอาจจะไม่พูดเลยก็ได้ เพราะคนนี้อาจจะไม่ค่อยพูด เก็บไปเครียดคนเดียว เก็บไปคิดคนเดียวว่าแบบเป็นยังไง ทำอะไรก็ไม่กล้าถาม เพราะเกรงใจคุณ กลัวคุณจะว่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คนกองที่สองต่อให้คุณหายไปยังไง ยังไง ยังไงเขาก็ตามหาค่ะ เพราะเขามองว่าคุณคือคนที่จะมาใช้ชีวิตในอนาคตของเขา คิดว่าเป็นคนที่จะเป็นแม่ของลูกได้ ต่างคนต่างรักซึ่งกันและกัน แล้วก็รักกันมากด้วยนะคะ คนกองนี้ เออ คือมันหยิบยื่นหัวใจให้กันไปแล้วอะค่ะ ยังไงก็ตัดกันไม่ขาด ต่อให้แยกทางกันไปสักพัก ก็จะต้องกลับมาคุยกันเหมือนเดิมอยู่ดี เพราะว่าไม่เคยตัดความรักออกจากกัน เพราะคุณนะคะ เป็น twin flame นะ รักกันให้มากๆนะคะ เป็นกำลังใจให้สำหรับคุณกองที่สองค่ะ รักค่ะ จุบุจุบุ บ๊ายบาย โอเคค่ะ เรามาต่อกันที่กองที่สามนะคะ <coughs> เหมือนเดิมนะ ขออนุญาตล้างไพ่หลังกล้องจ้ะ <coughs> ขออภัยค่ะ <coughs> โอ้ย วันนี้กับกองที่สามนะคะ กองสุดท้ายสำหรับวันนี้เนาะ กับหัวข้อถ้าฉันหายไปจะมาตามหาฉันไหม คุณเธอ คุณชาย คุณผู้หญิงเนี่ย ฮะ <laughs> โอเคค่ะ เรามาดูสถานการณ์กันนะ อ่ะ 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 พูดไปเรื่อยละ Six of Swords โอ้โห เธอ เธอเตรียมหนีมากเลยนะ Knight of Pentacles อ่ะเธอคะ เธอจะหนีเขาทำไมอ่ะ เธอรู้สึกว่าเขาหึงเขาหวงมากเกินไปหรอ หรือจำกัดจำเขี่ยในการใช้ชีวิตรักมากเกินไป เขาไม่ค่อยสนใจเธอหรอคะ ทำไมเธอเตรียมจะหนีอ่ะ เธอไม่สนใจเขาเลยอ่ะ เออ แต่เขาก็ยังรักคุณอยู่นะเนี่ย ถามว่าตามหาไหม เยี่ยมองนะ น่าจะตามนะคะ <laughs> รักกันมากเหลือเกินเนาะ อ่ะ Queen of Wands นะคะ ไอ้ Four of Cups สถานการณ์ต่อไปนะ Queen of Pentacles อืม สำหรับคนกองนี้นะคะ สถานการณ์ณเวลานี้นะ The Magician คุณรู้สึกไม่มั่นใจเหรอคะว่าเขาจะรักคุณหรือเปล่า อยู่ในสถานการณ์รักเราสองสามคนเหรอ คุณก็เลยเตรียมจะหนีนะคะ ย่าขอขยายตรงนี้ออกนิดนึง Four of Swords ย่าขอขยายตัวนี้นิดนึง ขอคนนี้กัน แล้วก็ขอขยายอีกหนึ่ง Page of Wands ย่าข้ามอะไรไปไหม อ่ะ โอเคค่ะ สำหรับคุณกองนี้นะ ออกมาในสถานการณ์รักเราสองสามคนค่อนข้างเห็นได้ชัดนะคะ เลยรู้สึกว่าคุณเป็นตัวเลือกของเขา คุณก็เลยรู้สึกว่า โอเค ถ้าในเมื่อจะต้องให้ตัดสินใจอะไรสักอย่าง คุณไม่ตัดสินใจสักที หมายถึงคุณ ไม่ใช่เจ้า เจ้าชะตานะ หมายถึงนางคนนั้นนะคะ เออ อีตัวเนี้ย ไม่ตัดสินใจสักทีว่าจะชัดเจนหรือยังไงในข้อไหนนะคะ คนคุยเขามีคนคุยหลายคนอย่างเงี้ย แต่ก็ไม่ได้ตัดสินใจขยับสถานะตัวคุณ คุณรู้สึกว่าเฮ้ยฉันแฮปปี้มีความสุขจริงๆนะ เวลาคุยกับเธอ แต่ฉันรู้สึกว่าฉันต้องมานั่งรออะไรอย่างเงี้ย เพื่อให้เธอมาคุยกับฉัน แล้วเธอพอเวลามาเธอก็ไม่ได้ใส่ใจอะไรฉันมากมายอะไรอย่างเงี้ย มันก็เลยทำให้คุณรู้สึกว่าฉันเหนื่อยกับความรู้สึกนี้ว่ะ ฉันพร้อมจะไปเองก็ได้ไม่เป็นไร อ่ะ ในสถานการณ์คนคุยนะคะ แต่ถ้าสำหรับคนมีคู่แล้ว เขา คุณรู้ว่าเขามีอีกคนหนึ่งอยู่ในความสัมพันธ์นี้ <coughs> ขออภัยค่ะ คุณรู้ว่าเขามีอีกคนหนึ่งใน ในความสัมพันธ์นี้ แต่สิ่งที่เขาตอบกลับมาคือ เธอขอเวลาฉันหน่อยนะ อะไรอย่างเงี้ย ฉันจะเลิกให้ แต่ก็ยังทำนิ่งเฉยอยู่นะจ๊ะ ไม่หือไม่อือ ไม่ตัดสินใจไม่ได้ใดทั้งสิ้น ตัวคุณก็เป็นคนที่ค่อนข้างเด็ดเดี่ยวนะคะ เป็นคนที่ สวย เป็นคนที่มีเสน่ห์ มีความสามารถในตัวเองค่อนข้างเยอะอยู่แล้ว เพราะคุณก็เป็นควีน ควีนที่นิ่งเฉยเงียบดูการกระทำตลอดเวลา แล้วทีเนี้ยคุณรู้สึกว่า เฮ้ย มึงไม่ชัดเจนสักที มึงไม่เลิกสักที โอเคไม่เป็นไรกูไป และถามว่าเขาจะตามหาไหมนะคะ เฝ้ารอค่ะ ตามหาค่ะ แต่กว่าจะตามหาได้นะ ขอบอกก่อนเลยว่า นั่งอึนนั่งนิ่งสักพักหนึ่งอะค่ะ ก็จะมองจะรอจะ กูจะทำยังไงดีอะ เขาจะให้อภัยกูหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย คือกับสิ่งที่เป็นแบบนี้อะไรอย่างเงี้ย เขาว่ามีความรักให้คุณนะ เพราะว่าเขาเป็น Knight of Pentacle มีความรักให้กับคุณ เขาจะเดินหน้าตามหาคุณนี่แหละค่ะ แต่กว่าจะ ตามหา เขาจะต้องไปนั่งตกผลึกกับตัวเองก่อนว่า กูจะทำยังไงดี กูจะเลือกทางไหนดี ทางนู้นก็กูก็อยากคุยอยู่ ทางนี้กูก็อยากเลือก โอเคไม่เป็นไร ฉัน move on ตามหา move on แต่ณเวลาหนึ่งอะค่ะ ในสิ่งที่เขาอะนะ กำลังตามหาคุณ คือเมื่อไหร่ที่เขาก้าวเดินตามหาไป คุณนะ อย่าขออภัยค่ะ พูดผิดพูดถูก เมื่อไหร่ก็ตามที่เขาตกผลึกทางความคิดได้ เขาจะมาตามหาคุณ เมื่อนั้น คุณเชิดใส่ได้เลย พอคุณ move on แล้วก็เข้มแข็งได้มากพอแล้ว พอเจ้าชะตากองนี้นะคะ เป็น Queen of Wands มีเสน่ห์ในตัวเอง มีความเข้มแข็งในตัวเองค่ะ คุณ เลิศเชิดใส่เขามาเสียดายทีหลังก็สมน้ำหน้าค่ะ เพราะคุณช่วยอะไรไม่ได้ ก็ในเมื่อฉันทุ่มเทให้กับคุณเต็มที่ เลือกที่จะคุยกับคุณ ฉันก็คุยคนเดียว ฉันไม่ได้คุยกับใครอ่ะ เออ แต่ทำไมอ่ะ ทำไมณวันหนึ่งอ่ะ คุณมาพูดกับฉันในลักษณะที่ว่า เฮ้ย ฉันมีคนอื่นนะ ฉันตรงนู้นตรงนี้ตรงนั้นตรงนี้ อะไรอย่างเงี้ย บลาบลาบลาเยอะแยะมากมายในการยกเหตุผลมาพูดเงี้ย หรือฉันมีคนอื่นนะ ขอเวลาฉันตัดสินใจเงี้ย สำหรับคนมีคู่นะคะ ไม่ต้องแคร์ค่ะ no สน no care คุณอยู่ในที่ของคุณได้ แต่ถ้าคุณยังรู้สึกว่า move on จากเขาไม่ได้จริงๆ คุณสามารถเปิดโอกาสให้เขาได้นะคะ เพราะตัวเขาจะกลับมา เลือก เลือกนะ ตัดสินใจไม่ได้เลือกหรอก เขาจะตัดสินใจแน่วแน่เลยว่าเขาจะเดินหน้าต่อไปกับคุณกองที่สามนะคะ เพื่อที่จะกลับมามอบความรักให้ความชัดเจนค่ะ ถวายหัวกันเลยทีเดียวว่าสิ่งที่ฉันมีให้อ่ะคือความรักกับเธอจริงๆ เหมือนเอาง่ายๆอะค่ะ ตัวเขาอะไม่รู้ว่าเขารักคุณ ไม่รู้ว่าทุกวันที่เขาคุยกับคุณเขารู้สึกยังไง เขาก็เลยเลือกคุยกับใครหลายๆคน ทีนี้แต่เจ้าชะตากองเนี้ยย่าว่าเย็ดมองว่าจะทำโทษเขาอะด้วยให้เขาสำนึกเอาเองอะว่าก็ถ้ารู้ใจเมื่อไหร่ก็ค่อยมา เมื่อนั้นฉันก็ยังรักเธออยู่นั่นแหละ ฉันก็มีใจให้เธออยู่เสมอนั่นแหละ เพราะอย่างน้อยๆ ถ้าฉันน่ะตัดสินใจได้เลือกรักใครแล้ว ฉันก็รักแค่คนนั้นคนเดียว คุณกองนี้รักมั่นคงพอสมควรเลยนะคะ ก็คือให้ก็ให้คนเดียว แต่ย่าอยากบอกว่าถ้าเลือกที่จะ move on หรือรอ จงรอโดยไม่รอ รอให้ตัวเองมีคุณค่า รอเมื่อถึงเวลาหนึ่งที่เขาตกผลึกทางความคิดแล้วเขาตัดสินใจได้อะนะคะ ว่าใจเขาอะจริงๆแล้วอะอีกครึ่งดวงที่เขาควรจะต้องตามหา อีกครึ่งหนึ่งอะมันคือใคร เขาจะก้าวมาเองค่ะ เขาจะมาพร้อมตัดสินใจ อ่า เขาจะมาพร้อมให้ความชัดเจน เขาจะมาพร้อมเทิดทูนถวายหัวกันเลย ลงกันหัวปักหัวปั๊มเลยทีเดียวนะคะ ยื่นถ้วยยื่นเหรียญกันเลยทีเดียว เพราะสิ่งที่เขาขาดก็คือตัวคุณ Knight of Cups เขารู้สึกว่าเขาจะพร้อมก็ต่อเมื่อ เขาจะพร้อมนะที่จะก้าวเข้ามาก็ต่อเมื่อ เขารู้สึกว่าเขาสามารถเลี้ยงดูคุณได้อะ เปย์ให้คุณได้อะ ตอนนั้นอะคุณคงจะกลับมาหาเขาแน่ๆ จะไม่ทำให้คุณลำบากประมาณนี้ค่ะ คือเขามองถึงอนาคตไปเลยนะ ใน ในเวลาที่เขากลับมา ถ้าเขากลับมาแล้วเขารู้สึกว่า เออคุณยังไม่ให้อภัยเขาสักที เขาจะตื้อ ตื้อจนคุณรำคาญน่ะ เออย่าเป็นกำลังใจให้คุณกองที่สามนะ เพราะย่ารู้สึกว่าตัวคุณก็ไม่ค่อยจะไอ้นี่เขาเท่าไหร่แล้วนะ เหมือนก็ยังแบบกล้าๆกลัวๆเนาะ ทีนี้เนี่ยบทสรุปสำหรับกองนี้ก็คือว่าต่อให้คุณหายไปหรือคุณเลือกที่จะเดิน move on เขาก็ตามมาล่ะค่ะ แต่อาจจะช้าสักนิดนึง เพราะกว่าเขาจะตกผลึกของความคิดได้อะ บางทีคุณมีใหม่ไปแล้วด้วยซ้ำนะคะ คุณมีความสุขกับชีวิตใหม่ๆไปแล้วด้วยซ้ำ เพิ่งมาตกผลึกทางความคิดได้ว่าสิ่งที่ขาดหายไปและความสุขในชีวิตที่เขามีอยู่คือคุณนะคะ รักล้นใจเหมือนกันเลยกองนี้ เพียงแต่ว่ากว่าจะรู้ตัวสายไปแล้วเพราะคุณสมน้ำหน้า <laughs> โอเคค่ะ เป็นกำลังใจให้คุณกองที่สามนะคะ รักค่ะ จุบุจุบุ บ๊ายบาย อ๋อ ชอบใช่ อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ นะคะ ถ้าอยากได้หัวข้อไหนช่วยคอมเมนต์กันมาด้วย เพราะย่าคิดไม่ค่อยออกเลยช่วงนี้นะคะ คอมเมนต์กันใต้คลิปนะคะ ด้วยความสุภาพค่ะ รักทุกคนค่ะ จุบุจุบุ บ๊ายบาย